ตามติดชีวิตเด็กนิติปี 2 ใน 1 วัน เริ่ม สวัสดีครับก็อยู่กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่ได้ลงคลิปนาน เปิดคลิปมาก็เดินขึ้นบันไดแบบเท่ๆคูลๆเพื่อไปเรียนวิชาที่ตัวเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะเรียนไปทำไม แต่ก็ต้องเรียนนะ ต้องขอบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่วิชากฎหมาย และในเมื่อมันไม่ใช่วิชากฎหมาย สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ อาจจะเอตัวเอง
ว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง นะครับ แล้วก็ resource นะครับซึ่งเราสามารถ เข้าไป ดูได้นะครับ เข้าไปใช้ได้นะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็น
หลังจากที่เรียนวิชานี้เสร็จภาพก็ได้ตัดไปที่หอ และนี่ก็คือสภาพหลังหลับไป 2 ชั่วโมง และถ้าเอามาเทียบกับ 2 ชั่วโมงก่อนหน้านี้ <laughs> ก็คนมันง่วงอะ ตัดภาพไปช่วงบ่ายสอง
กรีน อ้าวพวกเราจะได้รู้จักกัน
นี่เป็นวิชาสำนัก วันนี้ที่ผมถ่ายเป็นวันพฤหัสบดี ซึ่งมีกฎหมาย 2 วิชาก็คืออาญากับเอกเทศ ซึ่งผมจะเรียนอาญาก่อน 1 ชั่วโมง ถามว่าทำไมเรียนแค่ 1 ชั่วโมง อ๋อ อาจารย์มีธุระต่อ นั่นแหละ ถัดไปต่อวิชาเอกเทศ สภาพนี้คงต้องทนทุกข์ทรมานมาหลายชั่วโมง น่าดู และในขณะนี้เวลา 17:24 น.ซึ่งผมเรียนเอกเทศตั้งแต่บ่าย 3 โมง โอ้ my god อาจารย์ปล่อยผมไปกินข้าวเถอะครับ แล้วก็ได้มากินข้าวสมใจ ตลาดโบต้าซึ่งจะจัดเฉพาะวันพฤหัสบดี เอาท้องมาฝากไว้ที่นี่เลยแล้วกัน จบละ แค่นี้แหละ ไว้มาต่อกันอีกในคลิปหน้าแล้วกัน บาย